ผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะเฟรมวงไฟวันนี้เราจะมาดูกิจกรรมอ่าสุ่มอาสึนะของไต้หวันนะครับ ซึ่งตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นเว้ยคัมภีร์แบบคัมภีร์ลึกลับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คืออ่านี่ครับ แบบเดียวเป๊ะกับ Kirito นะครับ ซึ่งเนี่ยคูปองพวกนี้ไม่ต้องไปดูนะครับ เพราะว่าเอ่อ rate ของไทยมันจะน้อยกว่านะครับ ก็คิดง่ายๆนะครับ แต่ด้วยราคาคูปองที่เท่ากันเนี่ยเอ่อถ้าสุ่มของไทยใช่ไหมครับ ถ้าถามราคาของ Kirito เหมาเหมานี่คือ สองพันเก้าร้อย ก็เตรียมไว้ประมาณนั้นนะครับ Asuna ก็คือ สองพันเก้าร้อย นะฮะ โอเค น่าจะประมาณนั้น อันนี้เป็นราคาให้ดูนะครับ เนี่ยแล้วก็มันเหมือนกับ Kirito เลยนะครับ ก็คือสุ่มของ Asuna ใช่ไหมครับ ก็จะมีโอกาสได้ของ Kirito ด้วย แล้วก็เบดเบบี้นี่เบดเบบี้เหมือนเป็นของตกแต่งมั้งครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมันคืออะไร น่าจะเป็นของตกแต่ง ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็แบบเดียวกันเลยครับ แบบเดียวกันเลย ของ Asuna นะ เป็นไอหอคอยเอ็นการ์อะไรสักอย่างแหละ นี่ ก็จะทุกๆการสุ่มจะมีโอกาสได้ Kirito นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มี Kirito ก็สุ่มอันเดียวนะครับ เผื่อได้ครับ โอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูเนี่ย เออ ใช่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใครอยากลองเสี่ยงนะครับ เป็น Asuna สองพันเก้าร้อย คูปอง ประมาณนั้น ถ้าคือแบบดวงซวยจริงๆ แบบไม่ได้ข้ามอะไรเลยแบบต้องเปิดทุกตัว ก็ สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวไว้ Asuna มาเดี๋ยวผมน่าจะได้ทำคลิปสุ่มต่อแหละ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะ แค่กดติดตามก็พอละ ไปละ บาย